โหลครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาถ่ายดูต้นผึ้งนะครับผึ้งหลวงนะครับอยู่บนต้นยางนานะครับผม ความสูงประมาณสักไม่เกิน40เมตร30กว่าๆนะครับรวมเรือนยอดแล้วนะ ตำแหน่งที่รังผึ้งอยู่ประมาณสัก20กว่าเมตรนะครับช่วงล่างถึงกลางต้นนะครับแต่ไม่ติดถึงข้างบนนะ ก็ดีหน่อยไม่สูงมาก ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับสำหรับต้นไม้ที่ผึ้งชอบเกาะ แต่สำหรับยางนาทั่วไปอันนี้ถือว่าพอประมาณนะครับไม่สูงมากเนี่ยนะ มีรังใหญ่รังเล็กปนกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็เลื่อนมาเก็บก่อนกำหนดสัก 3-4 วันนะครับเนื่องจาก ที่ต้นโพที่ชี้เนี่ยมีคนมาลักขึ้นผึ้งเอาก่อนนะครับผม ก็ไม่รู้ขึ้นอีท่าไหนนะครับผมโอ้โหรังหัวน้ำร่วงลงมากระจุยกระจายหมดเลยน่าเสียดายนะครับน้ำหอมด้วยนะครับต้นนี้นะนี่ฮะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับผมที่เป็นแท้งน้ำนะ ก็มีคนมาลักขึ้นไปก่อนเหมือนกันแท้งปูนนะที่ผมบอกว่าจะไปเอาเหมือนกัน ได้สัก 3-4 ลังที่เอาไปนะมีติด 6-7 ลังก่อนแต่พอผมรู้ว่าเขาลักเอาไปผมก็ปล่อยเลยนะไม่ได้สนใจไม่ได้ไปเก็บต่อนะเพราะไม่ชอบนะครับ ไม่ใช่สายของผมนะที่จะทำแบบนั้นนะ วิธีนั้นก็ไม่ยังยืนหรอกครับปล่อยไปนะครับเป็นส่วนน้อยนะครับนิดหน่อยมันก็จะมีอย่างนี้เคสนี้ทุกฤดูกาลทุกปีเลยครับมากน้อยแล้วแต่นะครับ ก็จะมีอยู่เยอะด้วยประเภทนี้นะครับแต่ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ เพราะผมได้ให้สัจจะไปแล้วว่าจะมาเก็บเดือนมีนานะครับผม ก็มาเก็บมีนาคมจริงๆนะ แค่ว่าขยับวันเข้ามาเร็วหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีคนมาลักขึ้นก่อนจนได้นะครับผม นี่นะครับไอ้รังปลายกิ่งที่ดำๆนั่นแก่แล้วนะเข้าก่อนผึ้งก็ทยอยกันมามีแก่บ้างใหม่บ้างที่เหลือนั้นใหม่หมด ที่แก่นั่นจะได้น้ำแน่นนะครับเหนียวเพราะเขาปิดฝารวงแล้วมองจากข้างล่างแต่ในกล้องเห็นไม่ชัด เห็นหุ้มหัวน้ำไม่มิดเลยปิดฝารวงขาวเลยนะครับ แต่ที่มาใหม่ก็จะพอดีแหละสวยนะครับทั้งไข่ทั้งน้ำ
ผมไม่เห็น อยู่รัง
น้ำเกือบเต็มแล้วล่ะปิดฝารวงแล้วที่มาใหม่มีน้อยนี่อยู่รังนึงก็นานแล้วล่ะ
เกาะนี่เลย
ชุด 2แล้วมั้ง โอ้นี่แดงแล้วรังนี้น้ำแต่น้ำเนี่ยครับ
แสงหน่อยแสง มุมนี้
หัวน้ำป่อง ปิดฝารวงขาวเลย
หัวน้ำขาวๆนะ
ถ้าไม่ย้อนแสงในกล้องนี่เห็นชัดเลยหุ้มหัวน้ำไม่มิดเลยอันนี้ก็ใหม่ใหญ่กับเล็กเนี่ยนะครับ
รัง ครับ
คู่นี้ก็มาทุกปีอยู่นะครับ นี่คือร่องรอยของการลักขโมยนะ แต่นี้ถ่ายดูที่ต้นหัวโจงนี่ก็เพิ่งกินเต็มเลยนะครับทั้งช่วงนี้ก็ดอกสารพีดอกลำไยดอกไม้โปดอกอะไรออกดอกงิ้วโรยไปแล้ว นะแต่ถึงจะลำไยเด่นนะครับ แต่คุณภาพดีนะครับเนี่ยอันนี้นี่รอยน้ำผึ้งหกนะที่เขาเอาแล้วทำหกอ่ะ คุณภาพดีมีโภชนาการสูงนะครับ ดอกนี้นะครับ ว่าไงเกสรนี้มันจะเยอะหรือว่ามันจะยังไงก็แล้วแต่แต่โหถ้าลูกค้าบอกหอมแล้วชอบนี่คือจบเลยนะครับ ตอบโจทย์มากนะครับผมก็โอเคครับสำหรับ ผึ้งชุดนี้ก็จะประมาณนี้โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับนี่หัวน้ำแหว่งไปรังนี้นะครับ
อ๋อนู่น
น้ำผึ้งหอมหวานสดชื่นนะครับที่นี่ครับผม
ขึ้นนะครับต้นนี้โดนลักขึ้นนะครับผม เพราะว่าเขาไม่ได้อนุญาตนะผมต้องมาขอก่อนนะผมจะไม่มาลักขึ้นเอานะครับ ก็ไม่เป็นไร นะดูเดี๋ยวมีความมานะโอ้ขึ้นไป นี่ โอ้ เดี๋ยวไปบอกหลวงพ่อดีกว่ามีคนมาลักผึ้ง โอเคครับผมก็จะเก็บที่ ต้นสูงนู่นนะครับ ที่เดิมครับผม
เออนี่หนอร่องรอยของแสนลักขโมยกันมา
ใช่ครับ
นี่ ดูน้ำหัวมันตกนี่มาดู
ใช่ครับน่ะครบมันมีห้อยอยู่ข้างบนนะครับ ยังห้อยคาไว้อยู่ เหมือนจะเอาไม่หมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับลังเหลืออยู่
ขนาดในวัดแต่
ใช่ครับ
ขโมยอยู่
ยังขโมย
เมื่อก่อนนู่น กิ่งโน้นมันขึ้นเอานะ
อ๋อกิ่งนู้นนะครับ
กิ่งที่ตั้งนั่นนะ ก็นึกว่ามันมีไฟจะกล้าขึ้นนี่อีก ยังมีอยู่เนี่ย นั้นสองคนผัวเมียนั่นแหละ
อ๋อกิ่งต้นนู้นนะครับ
มามอเตอร์ไซค์พี่จอดทัน ที่มา ลำไยให้นะแล้วมันเดินแค่มันนี่
ครับ
อันนี้มัน
ก็ทำหกเยอะอยู่นะครับเนี่ย
นี่ก็ดูผึ้งเรียบร้อยนะครับพาหลวงพ่อมาดูที่ร่องรอยเขาลักไปนะ
ก็ที่นี่ดีนะครับก็จะรักษาสัจจะนะครับจะเก็บไว้นะครับผม ให้จนถึงเวลาที่เก็บได้เท่านั้นนะครับส่วนผมก็จะไปเก็บต้นข้างนอกต้นสูงๆที่ถ่ายให้ดูนั่นนะครับ
อันนี้มีรอยเก่าชอบมาติดหน้าฝนครับที่พระอุโบสถนี่นะ
ติดต้นไม้ครับดอกลำไย ดอกพิกุลเหรอเนี่ยนะครับกำลังบานกัน อันนู้นใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วก็เหลืออยู่ครบทุกลังนะครับหายไปลังเดียวต้นโพเท่านั้น โอเคครับ